สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ace of Cups ช่องที่ว่าด้วยสาระความรู้ด้านเวทมนต์และจิตวิญญาณ วันนี้พบกับผม วาย หลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับผมอยู่บ้างไม่มากก็น้อย แต่ถ้าเรายังไม่รู้จักกัน ก็ขอแนะนำตัวก่อนครับ ว่าผมเป็นแม่มด ดับเบิลยู ไอ ที ซี เอช witch แม่มดนี่แหละครับ เชื่อว่าพอพูดถึงคำว่าแม่มดแล้ว ก็มักจะนึกถึงภาพหญิงชราหน้าเหี่ยวจมูกงุ้ม ใส่หมวกแหลมขี่ไม้กวาดบินไปบินมา อาศัยในกระท่อมกลางป่า กับหม้อต้มยาใบโตมีของเหลวสีเขียวเดือดปุดๆ หรือไม่ก็เป็นอะไรแบบที่เห็นอย่างในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ที่ต้องมีไม้กายสิทธิ์ประจำตัวคอยโบกไปมา ท่องคาถาแปลกๆ และพูดจาไม่ค่อยจะรู้เรื่อง แต่จริงๆตัวผมเองก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนั่นแหละครับ หากเดินสวนกันข้างนอก อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมคือแม่มด ผมไม่ได้มีดวงตราปีศาจประทับอยู่บนหน้าผาก ไม่ได้แต่งตัวดำปี ไม่ได้ห้อยดาวห้าแฉกไว้บนคอ ไม่ได้พกไม้กายสิทธิ์ แล้วก็ไม่ถือไม้กวาดเดินไปไหนมาไหนด้วย นึกภาพเหมือนเราเดินห้างอะครับ เราอาจจะเดินสวนกับเชฟมิชลินสามดาว หรือคนที่อยู่ข้างหน้าเราตอนขึ้นบันไดเลื่อน อาจจะเป็นหมอหัวใจมือหนึ่งของประเทศไทยก็ได้ พ่อมดแม่มดเองก็เช่นกัน เป็นมนุษย์เราๆท่านๆปุถุชนคนธรรมดา ที่แค่ศึกษาเวทมนต์ ใช้เวทมนต์ แล้วก็เรียกตัวเองว่าเป็นพ่อมดแม่มด พ่อมดแม่มดในชีวิตจริงอาจจะแปลกๆไปนิดเพี้ยนเพี้ยนไปหน่อย แต่ก็ไม่ได้หลุดเกณฑ์ของความเป็นมนุษย์สามัญเท่าไหร่หรอกครับ เราอาจจะชอบคลุกอยู่กับหนังสือ กกแมว สะสมหินสีและคริสตัล ตื่นเต้นกับการมาถึงของวันเพ็ญและวันสำคัญทางฤดูกาล สนุกสนานกับการอ่านวงโคจรของดาวเคราะห์บนฟ้า แล้วก็มีเรื่องเล่าแปลกๆที่คนสมัยนี้หลงลืมไปบ้าง แต่ยังไงเราก็ยังคงเป็นมนุษย์อยู่ครับ เพียงแต่ว่าเราเป็นมนุษย์ผู้ใช้เวทมนต์ คลิปนี้เลยเป็นไปไม่ได้เลยนอกจากจะพูดถึงคำว่าเวทมนต์ แล้วก็ทำความเข้าใจกับคำว่าเวทมนต์คืออะไรกันก่อนสักนิดหนึ่ง เอาเข้าจริงๆคำว่าเวทมนต์นะ ขอบเขตความหมายค่อนข้างหลวมมากๆเลยล่ะครับ เรียกได้ว่าเป็นคำจำพวก umbrella term ที่ครอบคลุมกินความอย่างกว้างๆ มีขอบเบลอๆ ชวนให้สงสัยนิดหน่อย จะบอกว่าเวทมนต์คือการใช้อำนาจของเทพเจ้า ก็มีสายที่ไม่บูชาเทพเจ้า จะบอกว่าเวทมนต์คือการไล่คาถาและคำศักดิ์สิทธิ์ ก็มีเวทมนต์ที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการไล่มนตรา จะบอกว่าเวทมนต์เป็นเรื่องโบราณเข้มขลังของอดีตกาลอันไกลโพ้น ก็มีเวทมนต์ที่ทันสมัย แล้วก็บูรณาการร่วมกับวิถีชีวิตในปัจจุบันด้วยเหมือนกัน เพราะแบบนี้เถียงกันทั้งวันก็ไม่จบถูกไหมครับ แต่ถ้าถามผมนะสำหรับผมคิดว่าเวทมนต์ก็คือวิธีปฏิบัติที่เราพยายามติดต่อกับโลกและจักรวาล โน้มนำให้โลกและจักรวาลตอบสนองเราในทางใดทางหนึ่งที่เราต้องการ โดยใช้ความรู้ที่เรามี ใช่แล้วล่ะครับสำหรับผมเวทมนต์กับความรู้เป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกันจนแทบจะแยกไม่ออก นึกภาพง่ายๆอย่างคำว่า magic ที่แปลว่าเวทมนต์ ตัวมันเองเนี่ยก็มาจากคำว่าเมใจที่ชาวกรีกใช้เรียกนักบวชโซโรแอสเตอร์ที่มาจากตะวันออกกลาง ชาวกรีกเนี่ยนับถือว่าพวกเมใจมีความรู้ความสามารถมากๆ เข้าใจความเป็นไปของโลก เข้าใจความเป็นไปของจักรวาล รู้จักการเล่นแร่แปรธาตุ คำนวณวิถีโคจรของดาวบนฟ้าได้อย่างแม่นยำ สามารถใช้หยูกยาสมุนไพรรักษาโรคก็ได้ เรียกได้ว่าเป็นผู้วิเศษอย่างรู้ฟ้าดิน จึงใช้เรียกความรู้ความสามารถอันแสนวิเศษอันนั้นว่า magic ก็คือเวทมนต์ครับ ก็คือความรู้ของพวกเมใจนั่นแหละ ทีนี้พอใครที่เก่งมากๆ มีความสามารถที่คนอื่นเขาว้าวอ่ะเขาไม่เข้าใจว่าคนพวกนี้รู้ได้ยังไง ทำได้ยังไง ก็เลยเรียกว่าเป็นเวทมนต์ เวทมนต์จึงเป็นเรื่องของผู้รู้นะครับ ที่ผู้ไม่รู้ฉงนสนเท่ เหมือนกับคำว่า witch ที่มีรากร่วมกับคำว่า wit wise wick ก็คือวิชาวิทยา คือผู้มีความรู้เหมือนกัน ผู้ศึกษาเวทมนต์จึงเป็นผู้ใฝ่หาความรู้ครับผม ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางโลก ความรู้ทางจิตวิญญาณ หรือความรู้จากโลกอีกฟากก็ตาม ช่องนี้ก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งที่จะนำเสนอความรู้เกี่ยวกับพ่อมดแม่มดในหลาย ๆ บริบท ทั้งความรู้ทางโลกและทางจิตวิญญาณ หรือว่าจะเป็นการแบ่งปันประสบการณ์จากการศึกษาเวทมนต์ให้แก่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่สนใจครับผม ใครที่สนใจอยากติดตามเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง Ace of Cups ครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ